ด้วยยังมีคนคอยอุ้มชู แม่เอ็นดู ให้อยู่ในวงการนานมา มาแล้วนะจ้า มาลำลองโอ้สาวผู้หญิงคนโต หลานกันที่เบิ่งแยง ก็ได้แรงแห่งห้องเกินใจหักมาไหลให้สนใจเจ้ายาม ยามลำเจ้าขอได้เชื่ออย่าได้นาย ยามลำเจ้าขอได้เชื่ออย่าได้นาย ลมหักมันโหดร้าย ลมหักนายที่บนห้อง ยามลำลองให้เบิดของความทุกข์ใจ ทั้งแผ่นดินแผ่นใจให้สบายมีหอน มาวอนจากใจอุ๋งอิ๋ง อย่าได้ทอดทิ้งให้แฟนเชียร์เรื่อยไป ขอฝากเพลงช่วยเป็นแรงใจ ขอฝากแฟนช่วยเป็นแรงใจ ไม่ห่างไปไหน ขอแรงใจให้ตาม ความดังอาจไม่คงที่ แต่ว่าความดียังสะสมไม่จาง ไม่เคยลืมผู้ที่คอยชี้ทาง ไม่เคยลืมผู้ที่คอยชี้ทาง บ่เคยอ้างว้างผู้มีคุณ คนล้นผู้สอนลำบ่ได้เวียน คนล้นผู้สอนลำบ่ได้เวียน อาจารย์ต่างนาเรียนผู้เขียนก่อนสอนสร้างผู้ทางไว้แต่ก่อนมา จังใดกาขึ้นลำสู่บนทั้งเสียง ตกตกเสียงลำต้นใจบ่มีพอ จนมาพ้อทั้งคนโตผู้บันแต่ง จนมาพ้อทั้งคนโตผู้บันแต่ง พอได้เห็นทางแจ้งเป็นเอาได้ จากเมื่อนั้นหนูก็ว่าเป็นคือคนสิบ่ลืมบุญคุณผู้คอยทนใจ ซึ้งใจได้ถึงวันนี้ ด้วยความปราณีและความเมตตา ขอบพระคุณเอฟซีบ่ลา ขอบพระคุณเอฟซีบ่ลา บ่ลืมดอกนะ ขอสัญญาด้วยใจ ยังจดไว้อยู่ในใจบ่ได้เบื่อ ยังจดไว้อยู่ในใจบ่ได้เบื่อ ยังปลื้มใจทุกเมื่อ ทุกเมื่อแม่นท่านคนบ่ลา ฮักเด้อจ้า มันจะทักบ่ไหลดี ตั้งชั่วชีวิต ฮักเอฟซีสุดใจเด้อ
เป็นจังใดแน่นอครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หลังจากที่ได้ฟังกลอนลำใหม่ของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่คู่สู่คน ช่องไทสีเกด ชาแนล เมื่อคืนถือว่ามิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผมว่าหลายคนคุ้มค่าคุ้มราคาที่ดู คุ้มสมการรอคอย ที่อยากเบิ่งที่อยากแยงหมอลำน้องใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในนามแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์ ศิลปินมหาชน นำโดยหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แดนเซอร์ เต้นทั้งเต้นทั้งหัวจนเยี่ยวแตกเยี่ยวแตน บ่เคยปรากฏมีมาก่อน เป็นหมอลำวงแรกครับ แดนเซอร์ ทั้งเต้นทั้งหัวเยี่ยวแตกเยี่ยวแตน เป็นปรากฏการณ์ใหม่ สิ่งที่บ่เคยเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นแล้ว จากอาจารย์นักดนตรีกลายมาเป็นแดนเซอร์ เห็นบ่ครับ เฮาสิมาคาดเดาอะไรไม่ได้ กับความสุข ความม่วนซื่น ความสนุกสนานของทางด้านแตกสวดๆ บันเทิงศิลป์ มื้อแลงนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจแตกสวดๆ บันเทิงศิลป์คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ เวลาเก่าเวลาเดิม 2 ทุ่มโดยประมาณ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งได้นำผลงานกลอนลำใหม่ออกมาฮ้องสู่พี่สู่น้องฟังเป็นครั้งแรก อาจสิติดๆ ขัดๆ แหน่ เพราะว่ายังบ่ทันซ้อมเต็มที่ เพิ่งแต่มาเปิดเผยครั้งแรก หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น ครั้งแรกบ่เกินสามเทื่อ เพลงนี้การันตีได้ สามครั้ง หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเมื่อร้องติดปาก เพลงนี้ครับจะเป็นกลอนลำอีกกลอนลำหนึ่งที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผมว่าหน้าเวทีต้องการอยากจะฟัง บ่แน่บ่นอนครับ ปิดฤดูกาลอาจจะได้ฟัง สำหรับบทเพลงใหม่ กลอนลำใหม่ๆ ของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่งโดยอาจารย์ตั้ม นครินทร์ พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำฟังแล้วเป็นจั่งใดครับ ผมว่าหลายคนตอบเป็นเสียงเดียวกัน ม่วน ม่วนครับ พี่น้องเต้นได้เบิดเพลง ย้อนได้เบิดเพลง ฟ้อนได้เบิดเพลงแน่นอน ถือว่าอาจารย์ตั้ม นครินทร์นี่เป็นครูเพลงคนหนึ่ง ที่ได้แต่งเพลงเข้ากับร่องเสียงของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮาสิเห็นหลากหลายบทเพลงครับ ที่อาจารย์ตั้ม นครินทร์แต่งให้อุ๋งอิ๋ง ที่เฮาได้ยินนั่นก็คือจากใจรัตนาพร หรือว่ารัตนาพรวอนแฟน ที่เฮาได้ยินอยู่บ่อยครั้ง ช่วงหลังๆ เฮาก็สิได้ยินโดนๆ เทื่อ จั่งสิได้ยิน จั่งสิได้พ้อ ตามคำขอของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หลายผู้หลายคนผมเชื่อว่าต้องการอยากจะฟัง ไปคอมเมนต์ไปว่า เอ้า เทิมคือบ่เปิดโต จากใจรัตนาพร หรือว่ารัตนาพรวอนแฟน ของหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเอง หลายคนเรียกร้อง ค่ำคืนนี้บ่แน่บ่นอนครับ อาจจะมา พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอาจสิได้ฟังเป็นกลอนลำกลอนแรกก็เป็นไปได้ ถือว่าหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นหยังครับ เป็นศิลปิน ผู้นำทีมงานด้วยกระแสคุณภาพคับแก้ว การเฮ็ดงาน การจะสร้างสรรค์ผลงานแต่ละครั้ง มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าจะทำอะไร มีแบบแปลน มีแบบแผน ขอบคุณพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่มาเบิ่งมาแยงเด้อครับเด้อ ทางช่องไทสีเกด ชาแนล อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้ไทสีเกด ชาแนลนำแน่เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ ฝากอีกช่องหนึ่งของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อแลงครับ ไปให้กำลังใจ แตกสวดๆ บันเทิงศิลป์คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือเป็นวันใหม่ เฮาสิได้มีรอยยิ้ม เฮาสิได้มีความสุข พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม